เอาขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้รับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเองให้ต่อเนื่องกันตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้เจริญสติสร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามทำเสียขณะที่นั่งอยู่นี่แหละ นั่งตามอิริยาบถของเราให้สบายไม่ต้องพนมมือวางกายให้สบายวางใจให้สบาย อย่าไปบังคับอย่าไปเพ่ง ปล่อยกายให้เป็นอิสระนั่งให้สบายที่สุด แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆอย่าไป บังคับลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆแล้วก็ปล่อยออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆก็จะหยุดไป ความรู้สึกสัมผัสของลม อยู่ที่ผิวหนังปลายจมูกของเรานั่นแหละเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ให้ต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ถ้าเราสร้างความรู้สึกตรงนี้ได้ต่อเนื่องสติก็ตั้งมั่นขึ้น ตั้งมั่นขึ้นส่วนจิตจะก่อตัวเกิดส่งออกไปภายนอกความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันก็รู้ทัน เราก็รู้จักควบคุมจิต อยู่กับลมหายใจเราสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆจิตก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจเองจิตไปอีกเราก็สูดลมหายใจใหม่ยาวๆจิตก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจ นั่นจะฉุดกระชากลากกันอยู่อย่างนี้นะกลับไปกลับมาช่วงใหม่ๆเราทำบ่อยๆจิตก็จะนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น การหายใจก็เป็นธรรมชาติยิ่งใหม่ๆไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็พากันละทิ้ง ก็เลยความรู้ตัวก็เลยไม่ได้ต่อเนื่อง ส่วนความคิดที่จะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตแล้วก็ถ้ามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราก็จะรู้ทันเพียงแค่การเจริญสติให้ได้ให้ต่อเนื่องกันถึงจะยากลำบากถึงขนาดไหนก็ต้องอดทน พยายามออกใหม่ๆก็อาจจะเป็นการฝืน เพราะว่าความเคยชินหายใจแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้สร้างความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่องกันเท่านั้นเอง จิตของทุกดวงก็เป็นจิตที่ปรารถนาที่จะหาทางหลุดพ้น ฝักใฝ่ในกองบุญอยู่ ตลอดเวลามีโอกาสก็ให้รีบทำทุกคนมีบุญนั่นแหละที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าไม่มีบุญไม่ได้เกิดมาโลก ทุกคนก็ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาอยู่ในระดับของสมมุติอยู่ในระดับหนึ่ง แต่การเจริญสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องตรงนี้แหละ ที่เราไม่ค่อยจะได้ทำกันทำบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปล่อยไปทำบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปล่อยไป ไม่ติดตามให้ได้ตลอดเวลา ถ้าคนขยันหมั่นเพียร มีวิริยะมีความเพียรอยู่คนเดียวแล้วมันวิเคราะห์เรามันสังเกตเรากายของเราเป็นอย่างนี้ ลักษณะของจิตซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม <coughs> ลักษณะของความสงบลักษณะของความว่าง เวลาตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรสกายสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆจิตของเราเป็นอย่างไรความสงบเป็นอย่างไรความว่างเป็นอย่างไรการแยกรูปแยกนามการคลายจิตออกจากความคิดเป็นอย่างไรเราต้องสร้างตัวรู้ตัวตรวจสอบนี่แหละสติ สร้างความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ถ้าความรู้ตัวพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่เอาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บ สร้างความรับรู้อยู่ที่สัมผัสของลมหายใจปุ๊บละนิวรณ์ละความเกียจคร้าน นั่นแต่ยังไม่ลุกจากที่ จะลุกจะก้าวจะเดินปุ๊บจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำฝ่าเท้าไหนก้าวไหนก้าวแรกที่ก้าวเดินเราก็เปลี่ยนความรู้สึกอยู่ที่ฝ่าเท้าของเรา จะเข้าห้องส้วมห้องน้ำจิตก็ปกติจะล้างหน้าแปรงฟันจิตก็ปกติ นิวรณ์ก็ไม่มีจะทำกับข้าวกับปลาเราจะทำอาหารชนิดไหนสติปัญญาของเราก็ไปทำแทน ไล่มาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนต่อเนื่องจิตจะก่อตัวปุ๊บเราก็รีบจับความคิดผุดขึ้นมาเราก็สังเกตดู สักวันหนึ่งเราก็คงจะเห็นการก่อตัวการเกิดการรวมการร่วมการคลายการแยกการต่างทำความเข้าใจนี่แหละเขาเรียกว่าฝักใฝ่ในสิ่งที่เราสนใจ ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้ ความรู้แจ้งเห็นจริงอันนี้จิตลักษณะของความว่างอัตตาอนัตตาเราเข้าใจเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาเข้าใจเรื่องทุกข์ความทุกข์นี่หมายถึงการเกิดของจิตความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง คนเราทั่วไปเอาทุกข์หนักๆโน้นว่าเป็นความทุกข์ไอ้ความเกิดความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่แหละคือตัวทุกข์จากน้อยๆนี่แหละแม้แต่ความอยากความคิดต่างๆเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องพยายามเก็บรายละเอียดให้หมด คนเราขาดการเก็บรายละเอียดก็เลย ไม่ได้ทรัพย์อันใหญ่ เอา ให้ได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความขยันหมั่นเพียรของเรามีพร้อมไหม ความเสียสละของเรามีพร้อมไหมเรารู้จักชำระสสางละกิเลสละความตระหนี่เหนียวแน่นกายของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนจิตของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีพรหมวิหารมีความเมตตา อยู่ตลอดเวลามองโลกในทางที่ดีคิดดี ความขยันของเราก็ต้องถึงพร้อมมีสัจจะกับตัวเราเอง ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น นี่แหละก็คือการสร้างบารมี ทำบุญให้กับตัวเราตลอดเวลาทำบุญให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันไม่เห็นแก่ตัวเป็นคนมีความขยันหมั่นเพียรบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นตลอดเวลา ยิ่งอยู่รวมกันมากๆยิ่งเพิ่มความขยันความกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน อยู่หลายคนก็มีความสุขอยู่น้อยคนก็มีความสุขถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบอยู่คนเดียวก็หนักอยู่หลายคนก็หนักหนักหมู่หนักคณะหนักเพื่อนหนักฝูงหนักแผ่นดิน หนักทุกสิ่งทุกอย่าง เราพยายามทำความเข้าใจเสียขณะที่เรายังมีกำลังอยู่ กว่าจะได้มาเป็นสถานที่ที่ เป็นอานิสงส์เป็นสิริมงคลได้ก็หลายรุ่นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายมาตั้งแต่หลาย ภพหลายชาติก็จะได้สร้างสะสมมาทุกคน แล้วก็สถานที่ตรงนี้เรามาอาศัยอยู่เราก็ช่วยกันก็จะได้มาเป็นสถานที่น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรมย์ ก็รุ่นก่อนๆทำเอาไว้ ดูแลรักษาเอาไว้หลวงพ่อก็มาอยู่มาสร้างมาสานต่อ คนแล้วคนเล่ารุ่นแล้วรุ่นแล้ว ที่บวชเข้ามาก็มาช่วยกันปลูกต้นไม้ดูแลทำสิ่งโน้นสิ่งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์พวกเราก็มาพอได้รับอานิสงส์กัน ถึงพวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็มาสร้างมาสานต่อให้เป็นแหล่งบุญที่ใหญ่ อย่าไป คิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องทำเป็นหน้าที่ของเราทำอย่างไรถึงจะเกิดประโยชน์เกิดบุญเกิดอานิสงส์ ให้ได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาอย่าไปลืมเข้าวัด ทำกายให้เป็นวัดทำจิตให้เป็นพระ ไม่ใช่ว่าไปวัดภายนอกวัดโน้นก็ไปวัดนี้ก็ไปที่โน่นที่นี่ไปแล้วก็ไปตำหนิหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาองค์นั้นไม่ดีองค์นี้ไม่ดีสถานที่นั้นไม่ดีสถานที่ไม่ก็ใจของเรานั่นแหละมันไม่ดี ถึงจะไปตำหนิถ้ามันไม่ดีก็รีบทำให้มันดีเสีย ถ้าไม่เรียบร้อยเรามีโอกาสทำเราก็ทำเสียแม้แต่ห้องส้วมห้องน้ำ เราเข้าห้องส้วมห้องน้ำเรายังได้อานิสงส์เลย เราดูห้องส้วมห้องน้ำมันมีเยอะๆ10-20 ห้องเราเดินเข้าไปดูห้องไหนมันสกปรกเราก็เข้าห้องนั้นแหละเราได้ทำความสะอาดด้วยน้ำไม่มีเราก็เปิดใส่ด้วยนั่นแหละความเสียสละของเรามี เราก็ได้อานิสงส์ คนอื่นมาก็คอยสะดวกสบาย ส่วนมากก็มีตั้งแต่เข้าห้องสะอาดนั่นแหละห้องสกปรกไม่สนใจหรอก ที่พักที่อาศัยตามประตูตามหน้าต่างก็มีตั้งแต่เศษขยะทิ้งลงไปเราก็ต้องพยายามดูตั้งแต่ปากทางถึงก้นครัว มองบนมองข้างบนมองข้างล่างให้มันเรียบร้อย เราก็จะได้อยู่กับสมมุติอย่างมีความสุขทั้งภายนอกทั้งภายในปรุงแต่งสมมุติให้น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรมย์ กายของเรานี่ก็เป็นก้อนสมมุติ ถึงวาระเวลากายแตกดับนั่นแหละถึงเราถึงจะได้วางสมมุติจริงๆขณะที่เรายังมีกำลังกายอยู่เราก็พยายามรีบสร้างคุณงามความดี เล็กๆน้อยๆจนกว่าจะเต็ม แต่ละวันแต่ละวันก็ต้องพยายามกันนะเราวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างการต่อทำความเข้าใจกันเอานะนี่เพียงแค่เราให้ฟัง